อยากเป็นแอร์เป็นสจ๊วตต้องระวังสารให้ความหวานตัวนี้ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เราอะค่ะเคยได้ยินสารตัวนี้แหละบ่อยๆเลยก็คือตัวที่ชื่อว่าแอสพาร์แตมอะนะคะ เราไปดูหลังเขาเรียกว่าอะไรหลังผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีตัวแอสพาร์แตมมาจริงๆอะเราควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็ยังมีอยู่ในน้ำอัดลมหลายๆยี่ห้อนะคะ แต่ว่ามันจะเกิดผลข้างเคียงถ้าเรากินในปริมาณที่เยอะ แล้วก็หลายๆสายการบินนะคะ ที่เป็นอาจจะต่างประเทศแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่ต่างประเทศบางประเทศอะค่ะเขาให้เลิกใช้ไปแล้วอะนะคะ มันก็เลยทำให้หลายหลายสายการบินนะคะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีคนที่มีพฤติกรรมบริโภคสารพวกนี้ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้รับเข้าทำงานนะคะ แล้วผลข้างเคียงมันก็คือค่อนข้างที่จะเยอะแต่จะมากน้อย แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ปริมาณที่กินด้วยนะคะ ผลข้างเคียงมันคืออะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ปวดหัวหรือว่าวิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเป็นลมชัก มีเหมือนกับว่าเป็น เลือดออกในตา มีความดันในตาผิดปกติด้วยการมองเห็นผิดปกติแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการทรงตัว มีปัญหาเรื่องหูอื้อ เอนไซม์ตับอาจจะขึ้น แล้วก็มีแบบพวกตับอ่อนอักเสบอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบปวดเมื่อยตามตัว ชาตามปลายมือปลายเท้า สมองทำงานแบบช้า หรือว่าแบบอาจจะมีสมาธิสั้นด้วยนะคะ มีผื่นลมพิษความจำไม่ดีอะไรพวกนี้ คือผลข้างเคียงมันเยอะมากๆ แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าขึ้นอยู่กับปริมาณของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่ากินเข้าไปเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้นพอมีปัญหาเกี่ยวกับทั้งสมองแล้วก็ดวงตาแล้วก็หลายๆส่วนของร่างกายอะค่ะ หลายๆสายการบินเขาก็เลยบอกเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดมีพฤติกรรมการบริโภคสารแอสปาร์แตมตัวนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้รับเข้าทำงานเนาะ สาระดีๆแบบนี้ค่ะ มีเกิดขึ้นจริงแน่นอน แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอยู่ตลอดๆในช่อง JaJah PharmaTalk นะคะ ก็อยากให้กดติดตามเอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ